สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า สวัสดีหัวเช้าๆ ค่ะทุกคน สวัสดีพร้อมกับเห็ดนะ เห็ดโคนหลวงอีกแล้ว เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยทุกคน ว่าเห็ดตี้สูญไหมว่า เคยตี้เอาไหมว่า เพราะว่าเห็ดทิฟฟี่เห็นไว้แล้วนะ เห็นไว้ตั้งแต่วันหัสตอนเย็นนะ เห็นตั้งแต่ตอนมันเล็กๆ ถึงกาเขียนป้ายติดไว้ แต่ว่าทิฟฟี่ก็เข้าใจแหละ เห็ดมันไม่ใช่ของใครนะ ทุกคนว่าเห็ดสูญ ทิฟฟี่พบไว้ 10 กว่าหมู่นะ 13 ทิฟฟี่เที่ยวขี่รถแหละสูญไปห้าค่ะทุกคน แต่ก็ดีนะยังเหลือ เอาค่ะ เดี๋ยวทิฟฟี่จะพาทุกคนไปเก็บเห็ดเลยนะ ไปเลยจ้า มาค่ะทุกคนเก็บเห็ดกัน ทิฟฟี่หน้าสดเลยวันนี้ มาหัวเช้าๆ ผมก็จะยุ่งๆ หน่อยนะ เอาเดี๋ยวให้น้องนาวาเป็นคนเก็บ เดี๋ยวทิฟฟี่จะขุด มีพร้านะวันนี้ ติดดินเลยลูก
เก็บ
อ้าย สูญ หมู่ใหญ่ๆ สูญเพเลย เปื้อนๆ นะ ยังเท้าแต่ว่าหมู่เล็กๆ หมู่ว้าวๆ สูญหมดเลย ตึงดอกยังเล็กทั้งเพ แกว่าสูญไปอัน ดอกแกว่าเกือบใหญ่ก็มีนั่นแหละ นี่ค่ะ ดอกแถวนี้นะ
ยังไม่สูงดี
ครับ เอาลูก ยังไม่ใหญ่ มา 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 เพื่อนๆ มาเลย เห็ดเงาะลาวเลย เงาะคล้ายๆ ปลายปีเลยนะ ที่เยอะๆ เยอะอยู่แหละรอบนี้ อุ้ย ไม่ต้อง อุ้ย ถอนขึ้น เดี๋ยวแม่ลองโยะเลยกันนั่น แม่ลองโยะเลยนะทุกคน เอา เดี๋ยวแม่แงะหน่อยๆ ค่ะ ว้า เดี๋ยวลองดูขึ้นไหม โอ้ ไม่ขึ้น อันนี้ ไม่ลง เอาถอนเลยน้องนาวา เพาะมาเยอะๆ ก่อน อุ้ย ไม่ขึ้นอันนี้ ไหนเอามาให้แม่โชว์เลยอันนี้ เอาให้ทุกคนเลยนะ อันนี้น้องนาวาถอนนะ เมื่อกี้ได้ยาวเลย โอ้ เก่งมาก
เป็นลูกมือ
ครับ อย่าไปถอนตรงนู้นแล้ว ไม่ว้าวเลยนะทุกคน ดอกมันยังเล็กๆ อยู่ ต้องดอกสามดีสามช่วยต่อแบบหน้าเหล่ว้าวๆ สักนิด นี่ไม่ว้าวเลย น้องอย่าเดียวตีเหยียบเห็ดอันลูก นี่เอาหยิบเลย ไม่ว้าวเลย แต่เราต้องเก็บเลยนะ ศูนย์เม็ดค่ะทุกคน ไม่ได้นอนเฝ้ากัน เดี๋ยว เอามือออกก่อน
พอ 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 ไม่ได้ตก
น้องให้ทุกคนแลก่อนนะลูก ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แลนะ นี่ค่ะ ผัดกะหรอยนะแบบนี้ ดอกเล็กก็หยิบได้ ได้ของเลย เก็บตรงนี้ละ พร้อมนะ ไม่แน่ใจว่าพร้อมๆ กันไหม อุ้ย ได้ไหมลูก ได้ไหม โอ้ โอ้ เก่งมาก เอาน้องให้ทุกคนเลยนะ โอ้ เก่ง โอ้ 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 ไอ้ยะ เก่งมาก น้องนาวา อันนี้น้อง โอ้ ถอนขึ้นเนี่ยจ้า กุดเลยเจีย นี่ค่ะทุกคน ได้ยาวเลย โอ้ อันนี้ โอ้ อันนี้ขึ้น ขึ้นแบบงอๆ นะ น้องลองถอนเลยทุกคน เอ้า อันนี้ไม่ขึ้น โอเค เก็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปแลในถังกันนะ ว่าได้เท่าไหร่จ้า นี่ค่ะ ได้เท่านี้นะ ได้น้อยนึง พอได้แกงนะ เหมือนผัก
อันยาวสุดเลย
ครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองไปหาตรงอื่นกันนะ ถ้าว่าเดี๋ยวลองไปหาแลก่อน ถ้าว่าเจอเดี๋ยวทิฟฟี่ก็จะพาเก็บ ถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันค่ะ ไปหากันต่อก่อนนะ ไปค่ะ ทุกคน มาที่เห็ดหมู่นี้กันค่ะ หมู่นี้ทิฟฟี่ก็เจอไว้แล้วเหมือนนะ จึงกาปิดไว้ เอาสอบปิดไว้ แต่ว่ามันก็ยังเหลือนะ ทิฟฟี่ตีเว้นค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเว้นก็เพื่อนเอาแล้วนะ ถ้าไม่เก็บคือเสียดายค่ะ มันยังเล็ก เดี๋ยวทิฟฟี่พาแลใกล้ๆ นะ แล้วก็เดี๋ยวใจเรามาเก็บกันเลย เดี๋ยวทิฟฟี่ถอนหญ้าให้ทุกคนเห็นชัดๆ แล้วถึงก็เก็บนะ นี่ค่ะ ดอกยังเล็กมากเลย แต่ถ้าไม่เอาก็คือสูญ ทิฟฟี่ไปแลอีกทีนึงนะ เมื่อกี้ที่ปิดไว้ก็หายนะ โอ้ย นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลย ค่ะ ทุกคน ทิฟฟี่ก็เปิดเสร็จแล้วนะ นู่น เดี๋ยวทิฟฟี่พาไปแล แต่ว่าให้แลตรงนี้ก่อน ว่าตรงนี้ก็เห็ดเพเลยนะ นี่ค่ะ โอ้ อีก แม้แต่ในร่องน้ำนะก็มี เดี๋ยวทิฟฟี่พาดู เวียนหัวหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เห็ดเพเลย แต่เล็กอยู่นะ จริงๆ นี่คือเสียดายมาก แต่ถ้าไม่เก็บนี่คือเพื่อนเอาทุกคน ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มีเวลามาเฝ้าทั้งวันหรอก คนหาเยอะมากๆ เลย โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยจ้า มาค่ะทุกคน เก็บเห็ดด้วยกันกับทิฟฟี่ โอ้ย เล็ก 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 เล็กมากๆ เลย เสียดายนะ ปกติไม่ค่อยเคยเอาหรอกแถวเนี้ย เว้นเลย เลยเสีย กินเลยมันเนี่ย เล็กตรงนี้ แม่ทุกคนแลก็ลูก นี่ รีบไป เห็ดโคนหลวง เห็ดโคน ค่ะทุกคน ตอนนี้ทิฟฟี่ก็เก็บเสร็จแล้วนะ กับน้องนาวา นี่ค่ะ ที่ได้หมู่แรกนะ นี่ค่ะ หมู่นี้ นี่ถ้าโตได้เยอะมากๆ เลย เอาน้องเอาใส่ถังเลย เก็บใส่เลยครับ โอเค เก็บใส่ให้หมดเลยนะ โอ้ย เก่งมากครับ เดี๋ยวเราเอาไปผัดกันนะครับ ไปผัดกันนะครับ เอา เก็บใส่เลย เก็บใส่เลย นี่ค่ะทุกคน เห็ด ทิฟฟี่หยิบมาให้เลย นี่ค่ะ นี่ถ้าโตอ้วนสวยมากๆ เลยนะ ไม่ทันจะโตต้องเอาค่ะ ของธรรมชาติ เราไม่เอาเพื่อนก็เอา วันนี้ยังอยู่อันเรา เดี๋ยวทิฟฟี่ก็เอาปลามานะ เก็บใส่ เก็บใส่ โอเค นี่ค่ะทุกคน ถ้านั้นคลิปนี้ทิฟฟี่ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของทิฟฟี่ด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องนาวา ครับ